ปลาร้านี่เขาใส่นั้นป่ะใส่ใส่กุ้งได้ไหม
ไม่ใส่ถั่ว
เขาไม่ใส่ไหมเหรอ
ไม่ใส่กุ้ง
เหรอ อันนะคะอันนี้ส้มตำปลาร้านะคะ
ให้คนลาลากิน
ก็เดี๋ยว <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลย
เวลา เก้าทุ่มยี่สิบสี่
เก้าทุ่มยี่สิบสี่นะคะนี่คือกุ้งแห้งใส่กุ้งแห้งอ่ะ
ไม่ใส่กันไม่เหรอแล้วแต่เราชอบมั่ง
เหรอ
ไม่อย่าใส่น้ำปลาแล้วปลาร้าปุ้ยบอก
อ้าวทำไมอ่ะแล้วใส่อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดใส่ปลาร้าไม่ต้องใส่น้ำปลา เพราะว่าถ้าเกิดใส่น้ำปลาไม่ใส่ปลาร้า
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาหอมปุ้ยให้ไหม
มัน หรอ
ถามแบบเดียว
อย่าหาวันนั้นก็บ้านบ้านเก่ามี ปลาร้าดูซิวันนี้เราก็ซื้อปลาร้า
อะไรบ้านเก่าอ๋อ
เจ้าของบ้านเก่าที่เราซื้อมาบ้านหลังนี้
แบบเดียวกันเลยป่ะ
ซื้อมาอย่างเดียวกันถึง
ผมอะ
ถึงถึงดีใจไงว่ามี
เส้นยังแข็งอยู่อะ
นะคะ ไม่ค่ะเขาเรียกว่าเส้นกรอบนะคะ เดี๋ยวน้ำปลาร้าหกใส่ตัวนี้เสร็จเลยเนี่ย
แบนเนาะ
ยิ่งกว่าปลาเค็มเลยป่ะ หรือพี่น้องกัน
ไว้รู้แล้วไม่ค่อยหวานเลย ของไว้มันไม่ค่อยหวาน
เอาไว้ไหม น้ำตาลใส่เราใส่ไหม อ่ะ